สวัสดีค่ะ จะมาอะบอกวิธีนะคะ การปลูกต้นเตยหอมโดยไม่ต้องลงดินนะคะ ง่ายๆนะคะ อ่า ปลูกต้นเตยค่ะนะคะ ในในในน้ำนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะ กระถางใบเล็กๆนี่นะคะ กระถางใบเล็กๆนะคะ เอามาซ้อนกันนะคะ ให้มันอยู่เหนือน้ำนะคะ ให้มันอยู่ให้ให้ ให้ต้นเตยอยู่เหนือน้ำนะคะ ถ้าให้น้ำมาถึงนี้เลยมันก็จะเปื่อยมันก็ไม่ไม่โอนะคะ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า เอาต้นเตยต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่กระถางแล้วก็เอาหินหรือเอาอะไรก็ได้ค่ะ อ่าใส่เพื่อที่จะบังคับเขานะคะ ให้ให้เขายึดกันไว้นะคะ พอนานเข้านะเขาจะออกรากออกออกอะไรนะคะ เขาจะมีรากมีอะไรนะคะ แล้วก็มันจะยึดแน่นเองนะคะ ตอนใหม่ๆเราต้องเอาอะไรยึดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปลูกต้นเตยโดยโดยโดยไม่ต้องลงดินนะคะ แล้วก็ต้นเตยก็สวยงาม แล้วก็จะ ต้นเตยก็หอมเหมือนเดิมนะคะ พูดถึงว่าการปลูกลงดินก็ดีค่ะ ถ้าหากมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ แต่ถ้าไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำรดน้ำไม่ขยันให้น้ำนะ ต้นเตยก็จะ ไม่สวยงามนะคะ แล้วก็ใบเขาเนี่ยก็จะ แห้งแล้วก็ เป็นด่างๆสีขาวนะคะ จะไม่โอเคนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในน้ำนะคะ คือนี่ค่ะ ตอนแรกๆก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า เขาจะโอเคได้ขนาดนี้นะคะ อ่า แล้วก็ ถ้าหากให้ดีนะคะ ในในน้ำนะคะ เรา ก็ควรที่จะมีปลาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีปลาเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวยุงนะคะ ยุงเขาก็จะไปไข่ เป็นลูกน้ำแล้วก็เป็นยุงนะคะ ทางที่ดีก็ให้ให้มีปลานะคะ มีปลาแล้วก็ อ่า เวลายุงไปไข่แล้วยุงก็ ปลาก็จะได้กินลูกน้ำนะคะ เป็นอะไรที่ไม่เพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ ไม่ไม่ไม่เพาะพันธุ์ยุงทุกชนิดนะคะ คือถ้าให้ดีก็น่าจะให้มีปลานะคะ มีปลาหางนกยุงหรือปลาอะไรก็ได้นะคะ เลี้ยงคู่กันนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ถึงว่าจะอยู่ในกระถางนะคะ เราก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมค่ะนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามใช้ประโยชน์เหมือนเดิม แล้วก็ ใบเตยก็กลิ่นหอมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่หอมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใบเตยต้นเตยที่ปลูกในน้ำนะคะถ้าใครไม่ไม่มีดินจะลงนะคะปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆนะคะแล้วก็ใบเตยก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนคนไหนเอออาจจะรู้แล้วอะไรแล้วก็ผ่านไปก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าคนไหนที่ว่าเออยังไม่ไม่เคยแล้วไม่รู้ก็โอเคนะคะทำแบบนี้ได้นะคะ ใบเตยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ คิดว่าเป็นอะไรที่ประดับที่สวยงามด้วยนะคะเพื่อนๆ นะคะคลิปนี้ก็ เอาต้นเตยไม่ต้องลงดินนะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้นะคะ นะคะมีปลานะคะ มีปลา นะคะ ถ้ามีปลาเนี่ยยุงก็ ถึงยุงจะไปไข่ก็พอเป็นลูกน้ำปลาก็กินนะคะกินลูกน้ำนะคะ จะไม่จะจะไม่เพาะพันธุ์ยุงนะคะ นะคะใช้เป็นไม้ประดับก็ได้นะคะสวยงามใช้ประโยชน์ก็โอเคนะคะ ต้นเตยปลูกในน้ำนะคะไม่ต้องลงดินนะคะ เพื่อนๆสวยงามเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ